ที่พระนครศรีอยุธยา งานนี้ชาวบ้านหนีตายกันเลย เพราะว่าวัยรุ่นเนี่ยเรียกว่าเป็น10คนค่ะ มารุมกันตะลุมบอลถล่มกันเละเลยทีเดียวนะ โดยที่ทำแบบนี้ชาวบ้านบอกว่าไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยหรืออย่างไร ไปดูคลิปกันก่อนค่ะ คุณผู้ชมคะคิดเห็นอย่างไรเราดูภาพแบบนี้เรานำเสนอข่าวแบบนี้กันเรียกว่าแทบจะวันเว้นวันเลยเนี่ยแล้วเป็นคลิปที่ชาวบ้านเนี่ยถ่ายเอาไว้วัยรุ่นเจ้าถิ่นแล้วก็ต่างถิ่นยกพวกตีกันไล่ฟันกันปาระเบิดใส่กันคือไม่ได้สนใจสายตาใครทั้งนั้นน่ะไม่ได้สนใจกฎหมายด้วยซ้ำเหตุการณ์มันเกิดขึ้นกลางถนนหน้าวัดแม่น้ำปลื้มหมู่ 5 ตำบลหัวรออำเภอพระนครศรีอยุธยานะคะในคลิปนอกจากภาพที่ตีกันแบบนี้แล้วได้ยินเสียงเป็นระยะระยะนะเสียงดังคล้ายอาวุธปืนแล้วก็ระเบิดดังต่อเนื่องค่ะแล้วเห็นว่าบางช่วงเนี่ยชาวบ้านตะโกนบอกหยุด หยุดไปตีกันที่อื่นแต่ไม่เป็นผลจนนี่สุดท้ายตำรวจมาถึงจะคุมสถานการณ์ได้จับกุมเยาวชนที่ก่อเหตุได้4คนนะคะเป็นกลุ่มเจ้าถิ่นเนี่ย3คนแล้วก็ต่างถิ่น1คนบาดเจ็บจากการถูกฟันค่ะตรวจค้นของเจ้าหน้าที่ตรวจค้นก็พบของกลางอาวุธปืนปากกา1กระบอกเหล็กแป๊บมีด1เล่มเก็บไว้เป็นหลักฐานและคุมตัวทั้ง4คนไปสอบปากคำเพิ่มเติมรวมถึงลงบันทึกประจำวันเชิญผู้ปกครองมาพูดคุยและรับทราบข้อกล่าวหาต่อไปชาวบ้านบอกเหมือนกันหมดค่ะเกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยกลัวถึงเรื่องของความปลอดภัยเคราะห์ดีนะคะเหตุการณ์นี้ไม่มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะคะและชาวบ้านก็ขอเลยคุณตำรวจช่วยดูแลกวดขันเรื่องแบบนี้หน่อยได้หรือเปล่า
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ